แบบบ้านของเราเสร็จแล้วค่ะ ห้องต่อไปสวยมากบอกเลย นี่
รายการ Home Tour เป็นรายการสำหรับคนรักบ้าน หรืออยากมีบ้าน หรือกำลังจะซื้อบ้าน หรือกำลังผ่อนบ้าน หรือแม้แต่คนที่อยากรู้เรื่องของชาวบ้าน <laughs> ก็ดูได้ แนะนำให้ชวนพ่อ แม่ พี่ น้อง และคนที่เรารักมาดูด้วยกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัว และเพื่อหาแรงบันดาลใจในการตกแต่งบ้าน ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทุกคนคะและแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ วันที่แบบบ้านของเราเสร็จแล้วค่ะ คือคนออกแบบเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เวลานาน เราเนี่ยใช้เวลานานในการเลือกว่าเราจะเอาแบบบ้านเป็นสไตล์อะไร แล้วก็วันนี้นะคะก็มาถึงแล้วเราเลือกแบบบ้านได้แล้ว ลง detail เรียบร้อยบ้านสวยมาก เห็นแล้วจะร้องไห้ ขอนิดนึงนะ เน่คือด้วยความเป็นบ้านหลังแรก เราก็ไม่รู้หรอกเอ้ยจริงๆแล้วเราชอบบ้านแบบไหน ก็หาข้อมูลเยอะแยะมากมายในพินในไอจีในอะไรต่างๆ คราวนี้เราก็เหมือนเหมือนได้ทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นอะกับบ้านหลังเนี้ย ตอนแรกที่เราคิดว่าเราชอบแบบเนี้ย เราอยากได้บ้านโบโฮ เราอยากได้บ้านวินเทจหวานๆสไตล์แบบ cottage ผู้ดีอังกฤษ มันเยอะแยะมันตีผสมผสานกันไปหมดจน อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราชอบบ้านแนว scandinavian บ้านของฝั่งนู้นอะคืออากาศเขามันหนาว เขาจะเป็นบ้านหน้าจั่วบ้านที่หน้าต่างเยอะๆเพื่อรับแสงกลางวันอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเรา คราวนี้ก็เอาละคราวนี้เราจะเอาบ้านยุโรปมาไว้ฝั่งเอเชียทำยังไงดีก็ศึกษาหาข้อมูลนะคะ จนมาเจอบ้านสไตล์ japandi ที่มันเป็นการผสมผสานระหว่างบ้าน scandinavian กับ Japanese มา mix กัน บ้านเราก็เลยจะเป็นแบบว่าแนวไฮบริดนิดนึงนะคะ ในการเอายุโรปกับเอเชียมา mix กันลูกครึ่งแม่เหยง feel ลูกครึ่งแม่อะไรอย่างเงี้ย คือ japandi จุดเด่นที่อยากชอบมากๆคือหนึ่งเขาจะยึดหลักของความเรียบง่ายสบายๆเฟอร์นิเจอร์หรือของใช้ในบ้านทุกอย่าง แม้แต่การตกแต่ง built-in น่ะจะต้องมีความฟังก์ชันนะคะ ใช้งานได้จริง หรือแม้แต่สีที่เขาใช้มันก็จะเป็นแนวสี earth tone สีขาว สีไม้ สีดำ อย่างฝั่งของ scandinavian นะคะเขาจะมีสไตล์ที่เรียกว่า hygge จริงๆ hygge นี่ hygge แปลว่าความ cozy หรืออาจจะมาจากคำว่า hug ที่แปลว่ากอดก็ได้ เพราะฝั่งนู้นเขาหนาว มันคือคือสไตล์ของ scandinavian แต่ฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ย Japanese เขาจะมีเขาจะมีศาสตร์พวกความเซนอยู่แล้ว ความเย็น ความเรียบ ความสบาย แล้วก็มีเรื่องของความ minimalism แต่อีกคำหนึ่งที่เห็นแล้วแบบ อุ๊ย โดนตาโดนใจคือคำว่าวาบิซาบิ วาบิซาบิเนี่ยมันจะเป็นการที่เรามองเห็นบางอย่างในความที่เขาไม่ perfect แต่มองให้เขายังมีความสวยงาม เช่น ถ้าเรานึกภาพไม่ออกคือพวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ ที่บางทีมันแตกไปแล้ว เขาเอากลับมาซ่อมมาต่อมาเติม คือนั่นคือเสน่ห์ของวาบิซาบิ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสวยอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ยิ่งมันไม่ perfect นั่นแหละคือความ perfect ของมัน เพราะมันจะทำให้สิ่งนั้นนะมีแค่ชิ้นเดียวบนโลกค่ะ อ่ะคราวนี้แบบบ้านชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยถูกใจขนาดไหนค่ะห้องแรกนะคะก็คือ living room หรือว่าห้องรับแขกนั่นเองชอบมากคือแว็บแรกที่ทีม interior ส่งมาให้ดูรู้สึกว่าแบบสวยมากอ่ะคือเราให้บีฟเขาไปเยอะมากแล้วมันก็ออกมาในรูปแบบนี้ชอบตรงที่พี่เขาใช้เป็นผนังสีขาวซึ่งเป็นสีขาวครีมแล้วก็ผนังเนี่ยวิธีการทาสีจะไม่ได้ใช้เป็นตัว roller แบบนี้ให้ผนังมันเรียบเขาจะมีการแบบว่าป้ายปาดให้มันดูมี texture หยาบๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้ผนังเรามันดูมีเสน่ห์แล้วก็ตัวโซฟาเนี่ยเราใช้เป็นโซฟาหนังและเป็นหนังสีเข้มคือสีน้ำตาลสีวอลนัทด้วยเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแพ้ฝุ่นเยมัดคือหล่อนมองฉันแรงมากเลยนะอืมหล่อนมองฉันเงี้ย กูพูดไปกูเกรงไปเนี่ยแต่เดี๋ยวกูกลัวกูพูดผิดตอนเนี้ยเหมือน present งานอ่ะกูแบบหยาดกระโบเนี่ยแพ้ฝุ่นแต่ถามว่าเราชอบโซฟาผ้าไหมชอบมากแต่การดูแล maintenance เราก็ตัดใจไปใช้เป็นโซฟาหนังความแน่นหนาก็เอากลางๆอะไรเงี้ยไม่นุ่มมากไม่แข็งไปเอาไว้ให้พักผ่อน chill อะไรเงี้ยก่อนที่เราจะขึ้นข้างบนอาบน้ำแล้วก็น่าจะเป็นที่เอาไว้ร้องคาราโอเกะตัวม่านจริงๆมีอยู่สองความคิดตอนแรกจะใส่เป็นมูลี่เหมือนกันให้มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยด้านคานด้านบนน่ะเราทำเป็นระแนงอยู่แล้วพอใส่เป็นมูลี่มันค่อนข้างเป็นเหลี่ยมเยอะไปหน่อยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าดีกว่าซึ่งผ้าเราก็ใส่เป็นสองชั้นด้วยกันนะคะตัวสีขาวเป็น sheer บางๆอะไรเงี้ยวันไหนแดดดีๆก็ปิดแค่ sheer เบาๆพอหรือว่าไอตัวสีน้ำตาลที่มันเข้มๆก็จะเป็น black out เลยเผื่อบางทีเราอยากถ่ายทำรายการตัวโทนสีเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องคุมโทนมากๆเราเป็นคนที่ของเยอะเยอะไม่ไหว prop เพิบต่างๆคือเอาจริงนะไก่โอ๊กแค่ไก่โอ๊กก็คือไม่เข้ากับบ้านแล้วอ่ะบ้านหลังเนี้ยมันจะเราจะต้องเอาของออกจากบ้านเยอะมากๆเลยมันก็ต้องค่อนข้างคุมโทนตัวพรมเนี่ยจริงๆไซส์เนี้ยใหญ่มากไม่น่าจะมีขายเขาเรียกว่าอะไรเป็นหวายสานตัวทีวีคือบ้านเราแปลกกว่าบ้านคนอื่นนิดนึงนะปกติบ้านคนอื่นเขาจะสลับฝั่งทีวีกับโซฟากันใช่ไหมคะเพื่อให้อ่ะด้านหลังเป็นหน้าต่างเปิดแสงสว่างแล้วเวลาดูทีวีแสงมันก็จะเข้าแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมุมโซฟาเนี้ยมันสามารถเอาไว้ทำคอนเทนต์ได้กรุบกริบคือด้วยความที่บ้านเรามันเป็นผนัง precast เราจะเจาะจะทุบจะ ทุบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเราใช้วิธีการเสริมผนังเอ่อผนังเปล่าขึ้นมาอีกอีกชั้นหนึ่งมันก็อาจจะเสียแบบ space ไปนิดๆแบบ สิบถึงยี่สิบ เซนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกพี่เขาว่าโอเคไหนๆเราก็จะเสีย space ตรงนี้ไปแล้วอ่ะงั้นเราทำเป็นแบบลิ้นชักได้ไหมเป็นชั้นวางของได้ไหมส่วนการตกแต่งก็จะเป็นเรียบๆง่ายๆตามสไตล์ของ japandi เป็นโทนสว่างเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะไปทาง scandinavian แต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าห้องเนี้ยสีดำที่โดดเด่นที่สุดอาจจะอยู่ที่ทีวีอยู่แล้วเราไม่อยากให้มันจะดำเข้มไปมากกว่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวห้องมันจะทึบจะมืดจนเกินไปข้างๆทีวีหยาดก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือการเจาะผนัง นะคะที่เราก่อขึ้นมาเพิ่มเติม แล้วก็ทำเป็นชั้นวางของ อันนี้แหละจะเป็นตัวที่เอาไว้โชว์พวกแจกันพวกต้นไม้สวยงาม ก็มีความเอาไว้ให้เป็นโชว์ของที่มันแบบเออตื่นเช้าลงมา เราเดินลงมาจากบันไดบ้านแล้วเรามองเห็นสิ่งนี้รู้สึกว่าอู้อู้ happy อะไรเงี้ย ด้านหลังของทีวีอันเนี้ยเราใส่เป็นมูลี่เลย เพราะรู้สึกว่าผ้ากับทีวีมันไม่เข้ากัน ทึบๆไปหน่อย แต่มูลี่มันยังมีความเป็นเส้นๆใสๆวันไหนไม่ได้เปิดทีวีมันก็ยังสามารถรับแสงได้เบาๆอะไรอย่างนี้ ต่อจาก living room ก็จะเป็นโซน dining ก็คือโซนโต๊ะกินข้าวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนพรม แต่ว่าพรมเราจะพยายามใช้ที่มันคล้ายๆกันคือ ไม่เป็นผ้าไม่เป็นขน แต่จะใช้เป็นพวก texture ธรรมชาติ เช่นพวกหวาย center ของบ้านถ้ามองจากประตู main อะมองเข้าไปจุดที่จะเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือโคมไฟที่อยู่ตรง dining เพราะฉะนั้นแล้วอะเราจะไม่ใส่โคมไฟที่อื่นแล้ว เพราะรู้สึกว่าให้ตรงนั้นอะเป็นเป็นจุดเด่นไปเลยนะคะ ด้านบนมันก็จะเป็นพวก แอร์ที่เป็น closet type ที่เราติดขึ้นไป ให้มันแบบเย็นทั้งสี่มุม คือเขาทำผนังด้านบนตรงโซน living อะค่ะ ให้มันเป็นคลื่น มันจะทำให้บ้านเรามันมันไม่เรียบจนเกินไป เล่นกับไฟเวลาเราเสริมไฟเข้าไปมันก็จะมีแสงและเงาที่สวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ ด้านขวาของโต๊ะ living เนี่ยมันจะเป็นประตูบ้านนี้ประตูเยอะมากเอ่อหยาดก็ใช้วิธีการปิดม่านเหมือนกัน คือพี่เขาซ้อนมาให้สองชั้น คือม่านทั้งมีทั้งมูลี่ แล้วก็ม่านผ้าเอาไว้แบบเปิดปิดรับแสงแล้วแต่เราอะไรเงี้ยนะคะ ด้านหลังของโต๊ะ dining ถ้าทุกคนจำ อี พี หนึ่งได้ ด้านหลังเป็นหน้าต่างบานใหญ่ แต่เรารู้สึกว่าหน้าต่างกับประตูเยอะแล้ว เราก็เลยปิดทึบไปเลยดีกว่า แล้วก็ทำเป็นชั้นวางเก๋ๆทำเป็นโดมสวยๆ พอดีไปเจอรูปโดมโดมหนึ่งใน Pinterest มันเป็นโดมที่แบบไม่ได้เรียบอะมีความโค้งเว้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันคือเสน่ห์ของของความวาบิซาบิ แล้วก็จะเติมตรงเนี้ยเข้าไปอีกนิดนึง ตรงเนี้ยมันจะเป็นฉากหลังของรายการที่เป็นรายการกิน รายการอาหาร รายการ talk ที่เราจะใช้โต๊ะ dining อ่ะในการทำรายการ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเลยอยากจะให้มันมีชั้นวางหน่อยเพื่อจะเสริมไฟได้เสริม prop ได้หรือว่าแบบว่าเอาวางสินค้า product สปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสังเกตอะโคมไฟตรงโซน dining กับโต๊ะกลางตรง living area จะมีความเป็นวัสดุเดียวกันคือหวายที่เป็นเส้นๆ อยากจะพยายามไม่ใส่อะไรที่มันทึบเลยของบ้านหลังนี้ เพราะว่าหนึ่งอะบ้านเราไม่ได้กว้างมาก วัสดุเฟอร์นิเจอร์เราโปร่งแค่ไหนบ้านเรามันก็จะยิ่งดูแบบไม่อึดอัดอะไรอย่างนี้ ถัดไปจากโซน dining นะคะ ก็จะเป็นบาร์เอาไว้ ทำเครื่องดื่มกรุบกริบเล็กๆน้อยๆ พี่ๆ interior เขามีการเจาะหน้าต่างเพิ่ม คือหน้าต่างจริงมันแคบแค่นี้เอง ส่วนตัวบาร์อันนี้ชอบมาก คือตอนที่เราให้บีฟเขาไปเราบอกว่าอะไรก็ได้ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ ไม่ไม่ได้อยากได้บ้านที่มันเป็นแนวสไตล์แบบ modern หรือ luxury อะไรขนาดนั้น ตัวเคาน์เตอร์เนี้ยจะทำมาจากอิฐเป็นสีอิฐที่ที่ยังไม่ได้ขัดมันไม่ได้อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวจะมีการเปิดปิดได้ด้วยตรงตัวเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเอาไว้เก็บของได้นะคะมีถ้าเป็นบ้านเปล่าที่เรามีอ่ะด้านบนหน้าต่างมันจะเป็นตู้ใช่ไหมคะ ตู้เก็บของ อันนั้นเราจะยกออกหมดเลย คือมันสวยนะ คือเขาทำไว้สวยแล้ว แต่ว่ามันแค่ไม่เข้ากับบ้านเราแค่นั้นเอง เราสลับฝั่งไปทำตรงผนังแทน ก็คือเจาะ ใหม่ให้มันดูความแบบ ลึกตื้นหนาบางอะไรเงี้ยเอาไว้ใส่ไฟให้มันกิ๊บเก๋นะคะผ่านมาแล้วสามห้องห้องต่อไปสวยมากบอกเลยเป็นห้องสตูดิโอเอาไว้ถ่ายทำงานนี่ นี่ นี่หุยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไฟไหม้เหรอเฮ้ยโจรขึ้นบ้านเหรอคุณบอกเลยนะ ซื้อบ้านเนี่ยอย่าลืมซื้อประกันภัยอ่ะวันหนึ่งไฟไหม้ใครจ่าย แล้ววันนี้ประกันที่จะมาแนะนำคือรักบ้าน ประกันภัยรักบ้านจากกรุงเทพประกันภัยค่ะ เขาครอบคลุมทุกอย่างภัยเล็กภัยน้อยกรุงเทพประกันภัยมีทั้งประกันสุขภาพประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุเดี๋ยวนี้อาชีพฟรีแลนซ์เยอะไม่มีพวกประกันสังคมใช่ไหมเดือนที่แล้วเป็นไส้ติ่ง อยู่ดีปวดท้องเราก็ไปหาหมอหมอบอกเป็นไส้ติ่งแกเข้าใจปะแค่นี้โอ้สองสามพันไม่เกินจะอักเสบแล้วต้องผ่าเช็คบิลออกมาสองแสนหก แต่โชคดีที่เรามีประกันนะคะวันนี้ไม่ได้มาขายห้ามพูดว่าแนะนำห้ามพูดว่าเชียร์แล้วแต่ แล้วแต่เลย แล้วแต่ป่วยเป็นไข้บะบะบะเอออ่าไม่ ไม่มีใครดูแลแล้วแต่เลยแต่วันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่ากรุงเทพประกันภัยเขาเยี่ยมงี้เลยห้องต่อไปเป็นห้องสตูดิโออันนี้เนี่ยจริงๆคุณโบต้องเป็นคนมาเล่านะเพราะเป็นห้องที่เขาเนี่ยออกแบบ design เองหมดเลยนะคะจะเอาไว้เป็นห้องออฟฟิศด้วยเอาไว้ถ่ายรูปพวกงาน portrait พวกที่เป็นภาพนิ่งนะคะแล้วก็จะเป็นห้องออฟฟิศเก็บของเอาไว้เก็บเอกสารต่างๆนั่นนู่นนี่แล้วก็พวกอุปกรณ์กรุบกริบเล็กๆน้อยๆโทนสีขาวทั้งหมดเพราะว่าเอ่ออยากจะค่อนข้างคุมแสงคุมของสีในการถ่ายรูปเพื่อไม่ให้สีมันเพี้ยนคุณโบเขาจะทำก่อผนังด้านนอกบ้านอ่ะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอ่ะเวลาแสงแดดมันเข้ามาสาดกระทบกับช่องตรงนั้นอ่ะแล้วสาดเข้ามาในห้องอ่ะมันจะเป็นแบบ เหมือนงานแบบนึกออกปะแกโต๊ะที่เราดูไว้อ่ะมันจะเป็นโต๊ะที่สามารถแบบยืนได้ทำยืนทำงานได้มันปรับเลื่อนลงได้เพราะว่าเอาจริงนะงาน production อ่ะมันใช้เวลาถ่ายทำนานบางทีอ่ะนั่งอยู่ออฟฟิศคือไม่ต่างจากคนทำงานออฟฟิศเลยคือมันเมื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเราอันนี้เมื่อยนะอ่าแต่ว่าพื้นเนี่ยเปลี่ยนเพราะว่าโครงการมีไว้ให้จะเป็นพื้นลามิเนตเราจะเปลี่ยนเป็นปูนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอีพ็อกซี่มันก็จะเป็นปูนขัดเรียบๆเงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้บางทีเราถ่าย product แบบสาดสีเทนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็เช็ดทำความสะอาดง่ายเปิดประตูของห้องสตูดิโอออกมาคุณเห็นไหมประตูของห้องสตูดิโอเป็นสีขาวประตูด้านในตัวบ้านเป็นสีไม้น้ำตาลน้ำตาลหน่อยเพื่อให้มันเข้ากับตัวบ้านด้านในอย่างโซนเนี้ยจำได้ไหมว่าราวบันไดเรามันเคยเป็นสีขาวทีมออกแบบอะคือเขาเปลี่ยนเลยเพราะว่าอยาก request ว่าขอเป็นที่เก็บรองเท้าที่มันเลื่อนออกมาได้พี่เขาก็เลยใส่เป็นระแนงไม้ให้เป็นซี่ๆข้อดีของระแนงไม้คือหนึ่งระบายอากาศทำให้รองเท้าของเราไม่อับชื้นไม่เป็นราแล้วก็มันทำให้เราแบบสามารถเห็นรองเท้าแวบๆว่าเอ้ยข้างในคู่ไหนชั้นนี้เป็นส้นสูง high heel ประตูที่สองที่เห็นในรูปอะประตูที่มันใหญ่ๆเนี่ยเป็นประตูที่จะเดินทะลุออกไปตรง garage หรือว่า ที่จอดรถนั่นเองนะคะ ผนังตรงนี้จริงๆเป็นผนังเปล่า แต่เราก็ทำการเพิ่มผนังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเราก็เจาะร่องตรงกลางแล้วเอาไว้วางของเก๋ๆ ความยากของบ้านหลังนี้คือเทคนิคที่ทำไงก็ได้ให้ซ่อนของเราอ่ะให้แนบเนียนที่สุด ห้องต่อไปค่ะคุณทะลุออกมาจากห้องสตูดิโอใช่ไหมคะแล้วก็จะเจอกับห้องน้ำชั้นหนึ่งซึ่งจะเป็นห้องน้ำที่ ทุกคนแขกมาที่บ้านเพื่อนๆมาอะไรอย่างนี้ก็จะใช้ได้ ห้องน้ำชั้นหนึ่งจะมีความ modern กว่าหลายๆห้องในบ้านนะคะเราพยายามจะเติมสีดำเข้าไปนิดนึงเพราะว่าในตัวบ้านมันค่อนข้างสีอ่อนแล้วสีครีมสีขาวเยอะแล้วตอนแรกอ่ะคิดว่าจะเอาฝักบัวออกเพราะว่าน่าจะไม่มีใครอาบน้ำที่ห้องนี้แต่ว่าเราอาจจะแบบเอาไว้ล้างของเวลาเราเดินเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเราใช้เป็นม่านแทนกระจกเพราะว่ามันดู soft ดูละมุนดูเข้ากับความเป็น japandi มากกว่า บ้านเราจะค่อนข้างหลีกเลี่ยงกระจกค่อนข้างเยอะแต่ชอบมากเลยที่พี่เขามีการบุผนังเข้าไปนิดนึงแล้วก็ทำเป็นแบบว่าโดมด้านหลังชักโครกคือทำให้มุมชักโครกเรา grand มากก็มองดูแล้วน่าจะไม่น่าเบื่อเลยเพราะว่า ด้วยความสีเข้มกับสีอ่อนมาเจอกันแล้วก็ผสมของสีน้ำตาลเล็กๆจากมูลี่อะไรเงี้ยก็ทำให้ห้องนี้แบบน่าเอือ คือแบบอยากไปเอืออะไรเงี้ยเข้าใจปะ เดินออกมาจากห้องน้ำนะคะทะลุกับประตูการาจหรือว่าลานจอดรถอ้อมมาตรงข้างบ้านซึ่งจริงๆข้างบ้านอ่ะเราก็มีแผนที่จะต่อเติมออกมาแต่ว่าเราไม่ได้ให้พี่เขาออกแบบมาให้ดูแต่จริงๆอ่ะประโยชน์ใช้สอยคือแค่ตากผ้าแค่นั้นเลยนะคะคือเราเป็นคนชอบซักผ้าเราไม่อยากให้อะไรก็ตามที่มันสีแบบผิดแปลกที่มันไม่ใช่ earth tone อ่ะโชว์แบบ pop up ขึ้นมาจากบ้านเราเพราะฉะนั้นทำตู้ทำอะไรปิดให้เรียบร้อยหมดพี่เขาก็แบบเขาทำได้ทุกอย่างจริงอะเครื่องซักผ้าของเรา plan ไว้แล้วด้วยความที่ผ้าเราเยอะแล้วเราก็ถ่ายทำอะไรกันเยอะจะต้องเป็นตู้ที่ใหญ่มากๆวางตู้ซักผ้าไว้ด้านล่างแล้วก็มีตู้อบด้านบนแล้วก็ตู้ที่เห็นสูงๆตัวนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นตู้ซักแห้งนะคะก็เช่นพวกสูทหรือพวกชุดที่มันมีแบบฟรุ้งฟริ้งแบบหางเครื่องไหมเยงมันก็จะเอาเข้าแบบเครื่องซักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะห้อยแขวนแล้วก็ไอ้เครื่องนี้มันจะเป็นแบบ ไอ้น้ำอ่ะไอ้น้ำแล้วก็เป่าลมค่ะแล้วก็มันเข้า box ตรงนี้ได้พอดีเลยมาตรฐานเป๊ะแสดงว่าโครงการเขาอะทำมาตรฐานมาให้ไว้สำหรับคนที่แบบอุ้ยเป๊ะบักคักเลยแหมเดินทะลุประตูเข้ามาคุณก็จะเจอกับห้องครัวห้องครัวเนี่ยแก้กันหลายรอบมากนะกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างแบบเออก็กว้างนะโอเคถ้าเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยโอเคแต่เอาไว้ถ่ายรายการอะแอบแคบนิดนึงในการถ่ายทำทุกรายการเลยนะไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็ตามเราจะต้องหันหน้าเราต้อง face to face กับกล้องแล้วคราวนี้ครัวเราเราต้องมันต้องหันตูดอะมันจะชื่อรายการหันตูดให้แดดไม่ได้ไง ที่เราจะต้องเพิ่มเคาน์เตอร์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแต่ห้องครัวเรามันแคบแล้ว ถ้าเพิ่มเคาน์เตอร์ที่มันตายตัว เวลาเปิดประตูของตู้เย็นน่ะคือชนกับเคาน์เตอร์เลย คือฉันเล่าให้พี่เขาฟังแค่นี้พี่เขาก็บอกว่างั้นเอาเป็นเคาน์เตอร์ลอยตัวไหมครับ เราเลื่อนออกได้สะพรึงใจในสิ่งที่พี่เขาทำมาให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาก็จะใส่เป็นแบบฉลุลายที่มันเป็นเหมือนลายสานที่มันจะดูโปร่งๆ แล้วก็ด้านบนลบเหลี่ยมลบมุมทำยังไงก็ได้ให้มันมีความมนที่สุด จากประตูเปิดปิดพี่เขาก็ทำเป็นประตูเลื่อนซ่อนคือทำทุกคือเขาฉันว่าตัวนี้เขาหัวงอกแล้วนะ เราจะเห็นด้านบนว่าเอ๊ะอะไรขาวๆตรงนี้ พี่เขาทำซ่อนแอร์ไว้ให้ กั้นแอร์เป็นเป็นระแนงสวยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ติดเป็น blower สองตัว ให้ช่วยเป่าลมออกจากห้องเวลาทำอาหาร และนี่ก็คือทั้งหมดของแบบบ้าน ทรี ดี ของชั้นล่างเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวชั้นบนรอติดตามว่าจะปังจะตัชขนาดไหนนะคะ หลายคนอาจจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าแม่ใครสร้างบ้านให้บอกไว้ในคลิปเลยละกันเนาะอยากทำบ้านกับบริษัทชื่อ .x นะคะ ก็คือพี่โบกับพี่ทีโน่ถูกชะตาตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันพี่เขาน่ารักพี่เขาใส่ใจนะคะ พอเราเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเขาจะหาหาทางแก้ปัญหาให้เราได้ได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือทำงานตรงต่อเวลาอันเนี้ยสำคัญเพราะจะทำให้งานของเราไม่เลทคือเขาจัดการให้ได้หมดเลย ค่อยๆปรับกันมาจนเป็นแบบนี้ที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่โบแล้วก็พี่ทีโน่มากๆจาก .x แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลเลย ไม่ใช่แค่ว่าผลงานเขาดีนะจ๊ะ ฉันก็ไปอ่านเจอปุ๊บ อุ๊ยสโลแกนเขา make ordinary thing extra นี่ นอกจากคุณจะเตรียมตัวเตรียมใจนะ เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ด้วย เพราะว่าใช้ของดีตาชมั่นใจในคุณภาพแล้วน่ารักจริงๆ มากๆ ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบการตกแต่งบ้านสไตล์ japandi เหมือนหยาดนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่ ใหม่นะ มันเหมือนเอาของเก่าสองฝั่งมารวมกันแล้วเกิดเป็นสไตล์ใหม่ขึ้นมา จะบอกหลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยากมีบ้านหรือสร้างบ้านก็ตาม บ้านมันคือสิ่งที่เราบางทีเราไม่ต้องไปยึดกับ pattern อะไรมากมาย ถ้าเราสร้างแล้วมันทำให้เรามีความสุขก็จบเลย ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ แต่เรื่องของประกันภัย ต้องไว้ใจใคร ประกันภัยรักบ้าน จากกรุงเทพประกันภัย เขาดูแลตั้งแต่ภัยเล็กจนภัยใหญ่ ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันรถยนต์ ดูแลให้หมด cover ครอบคลุมให้หมด เพราะความเสี่ยงอยู่รอบตัวเรา
เอาจริงๆนะ กว่าจะเป็นบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยมันใช้เวลานานมาก เราเองก็ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลบ้านของเราให้ดี วันหนึ่งถ้าเกิดภัยที่ไม่คาดฝันขึ้นมา อย่างน้อยเรามีประกันช่วยดูแล ก็ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นค่ะ
ประกันภัยรักบ้านจากกรุงเทพประกันภัย ประกันภัยรักบ้านจากกรุงเทพประกันภัย ไป ลุย ดูเป็นธรรมชาติยัง ประกันภัยรักบ้านกลัวลืม เขาห้ามพูดขายเล่าให้ฟังว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ประกันภัยนะ